กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ สนับสนุนโดย Trocadero Group The Ultimate Clinic ทุกความงามออกแบบได้ กดดัน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้จะพามากดดันกับร้านเตี๋ยวตาโต แต่ทำไมถึงต้องตาโต เอ๊ะยังไง เดี๋ยวเราไปสืบดูนะคะว่าทำไมถึงต้องตาโต เจ้าของร้านสาวสวยค่ะ น้องติ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แหนสวัสดีค่ะ
นี่ พี่ชอบชื่อร้านมากเลย
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวตาโต แล้วมันเป็นนกฮูกเหมือนกับแบบนกฮูกที่ไม่หลับไม่นอน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหมที่ตาโตมีอะไรอีกไหม
คือจริงๆแล้วอะตาโตทุกอย่างในเมนูเรานี้ตาโตหมดเลยนะคะ
ว้าวแบบ
กินแล้วต้องแบบว้าวตาโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ว้าว ทั้งแซ่บและอาหารหลากห่ลายแล้วก็เปิดถึง
ใช่ค่ะ เปิดถึงตี 3ค่ะ
ตี 3
ศุกร์เสาร์นะคะเปิดถึงตี 3แต่ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดานะคะ 11 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะศุกร์เสาร์ 11 โมงถึงตี
โอ้
3เอาใจนักเที่ยวคนนอนดึกเอาใจนกฮูกค่ะ
ดีรู้ไหมเพราะว่าธรรมดานะเราไปเที่ยวดึกๆเนี่ยเราก็ต้องมีแบบว่ากินแต่ข้าวต้มก็ต้องกินกับค่นเยอะๆแต่เราบางทีเราอยากจะกินสองคนกับคนที่เรามาด้วยก็มาที่ร้านนี้เลย
ใช ค่ะ ที่จอดรถสะดวกสบายค่ะนั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงทองหล่อซอย
เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ
10 ค่ะโครงการอารีนา 10 ค่ะ
โอ้สบายเลยนะแล้วเผื่อก็มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ดีที่สุดเลยค่ะที่จอดรถไม่เสีย
ใช่ค่ะ คือถ้าเกิดจะมาทานที่เตี๋ยวตาโตนะคะเพียงแค่บอกกับรปภนะคะบอกว่ามาทานเตี๋ยวตาโตเท่านั้นนะคะไม่เสียค่าจอดรถค่ะ
นี่ใครๆบอกเส้นใหญ่อันนี้สายเคเบิล ใหญ่ยิ่งกว่า อันเนี้ยนะชอบมากเลยรู้ไหมต้มไข่เสมอต้นเสมอปลายมาก
ค่ะ
ทุกจานเหมือนกันหมดเลยคนต้มนี่คนต้มเก่งมากนะคะ
ค่ะคือ train มาอย่างดีค่ะคือเรา train อันดับแรกเลยค่ะร้านเราเมนู signature คือไข่เพราะฉะนั้นการต้มไข่ทุกจานทุกชามเราให้ความพิถีพิถันมาก
นี่แซ่บระดับที่เท่าไหร่มันมีสี่ระดับแซ่บใช่ไหม
ใช่ค่ะคือ ใช่ความแซ่บจะมี4อันดับนะคะคือจะมีอันดับ1ก็จะแซ่บน้อยหน่อยดูไข่สิคะโอ้โหแบบ
นี่
ไข่แดงเด้งดึง
ไม่ได้ไข่ปลอมนะดึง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 นะนี่
ดึงดึง อันนี้จะเรียกว่าไข่ลาวา
เราเอาไม่ใช่ออนเซ็นแล้วเราลาวานะ
ใช่ค่ะลาวาเมื่อกี้ที่ดึงดึงอะค่ะหรือดึงอันนั้นเรียกว่าไข่ตาโตค่ะ
อ๋อ ขอบอกนะก๋วยเตี๋ยวอร่อยจริงๆมันแซ่บมันเหมือนแบบชีสอ่ะมันกดดันอ่ะกดดันอ่ะผ่านไปแล้วนะ
กดดัน
เมนูนี้นะเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาจีนอะไรจุ๋ย
ค่ะ จุ๋ยกล้วยค่ะ
กล้วย หาทานยากมาก
ใช่คือสมัยนี้หาทานยากแล้วก็หาทานอร่อยอร่อยยากด้วยค่ะอันนี้เราทำเองสะอาดอันนี้ขอแอบบอกเลยนะคะเป็นสูตรของคุณเล็กขวัญใจเจียวรานนท์ค่ะ
จริงๆ ขออนุญาตนะคะ สูตรเขาเองเลยเหรอ
ใช่เป็นสูตรเขาเองเป็นสูตรตั้งแต่สมัยแบบต้นตระกูลเขาเลยค่ะหาทานอร่อยอร่อยยากมากต้องบอกเลยตรงนี้
โหเหนียวอ่ะหนึงมากเลยอ่ะ
ดึงๆใช่ไหมคะมันจะแบบ
แต่หาทานยากจริงนะ
นุ่มๆดึงๆ ใช่ใช่ค่ะ เห็นท่าพี่แหนทานแล้วแบบหิวด้วยเลย
เมื่อกี้ตอนที่พี่นั่งทานอยู่ข้างในอ่ะ
ค่ะ
พี่สงสัยนิดนึงได้ไหมว่าทำไมจานนี้เกี๊ยวทอดเนี่ยคนสั่งทุกโต๊ะเลย
จานนี้ชื่อเกี๊ยวหมูตาโตค่ะอร่อยยังไงดียังไงเราทอดใหม่ทุกจานไม่ใช่ว่าทอดทิ้งไว้แล้วก็เอามาเสิร์ฟ
อ๋อไม่เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวที่ทอดเยอะๆๆเอาไว้
ใช่แล้วก็เกี๊ยวที่อร่อยเนี่ยสังเกตว่าเวลาทอดเนี่ยจะต้องเป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ
อย่า
คือมันอาจจะดูแบบเอ้ยไม่ได้สวยงามแต่ถ้าเกิดเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยคืออร่อย
แป้งอร่อยนะกรอบมากเสียงดังมาก
เสียงดังมาก
เหมือนแผ่นดินไหว
<laughs> เพราะมันตะปุ่มตะป่ำมากใช่ไหมคะ
อย่างปีกไก่ทอดเนี่ยพี่แดดชอบทอดนี้มาทอดบนนี้ไม่ชอบเลยมันเนื้อเยอะร้านอื่นก็มีตั้งเยอะแยะนะ
ค่ะ ค่ะ
มันแตกต่างยังไงจากร้านอื่น
อันนี้เรียกว่าปีกฮู้
อ๋อ
ปีกฮู้ คือการหมักไก่ของเราเนี่ยเราแบบจะไม่ใช่แบบหมักแป๊บเดียวแล้วก็มาทอด
ใช้มือเลย คือกัดไปปุ๊บกรอบแต่ข้างในเนี่ยมันจุยซี่
ถูกต้องใช่ค่ะ
มันฉ่ำ มันจะพูดยังไงภาษาไทยฉ่ำๆนะแต่
ฉ่ำใช่ใช่ฉ่ำจุยซี
มันจุยซี่มันเป็นแบบมันนุ่ม่จริงๆมันมีแบบ
ใช
น้ำหวานๆอยู่ข้างใน
่ ค่ะ
ข้าวหน้าไก่เนี่ยกล้าท้าดียังไงลองอ่ะห้าแยกก็เปล่า
อันนี้ข้าวหน้าไก่ราชวงศ์
ราชวงศ์อะไรคะราชวงศ์ถังราชวงศ์อะไรคะ
รวมทุกราชวงศ์เลยค่ะก็คือว่าข้าวหน้าไก่เราเนี่ยดึงจุดเด่นของแต่ละที่มาเพื่อที่จะมารวมอยู่ในจานนี้จานเดียว
เพราะว่าบางเจ้าเนื้อไก่อร่อยน้ำไม่อร่อย
ถูกค่ะบางเจ้าแบบอุ้ยเหนียวมากแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับกุนเชียง อาหารแต่ละจานเนี่ยค่ะจะต้องคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีที่สุด
ทำแบบนี้แล้วอร่อยนะ
ใช่แล้วก็คือที่สำคัญต้องหั่นเป็นลูกเต๋าด้วย
ใช่
ค่อยแบบเหมือนกับว่าเวลาทานกับข้าวหน้าไก่สามารถจะทานไปในคำเดียวกันได้เลย
แซ่บไหมเนี่ย
ดูจากหน้าตาก็แซ่บอยู่แล้วค่ะแต่
ได้แซ่บเหมือนเรา
ใช่ค่ะ
ของเราดูหน้าตาอ่อนหวานแต่เราก็แซ่บนะข้างใน
ค่ะ อันนี้เป็นเมนู ใหม่ซึ่งสร้างขึ้นมาชื่อว่าไข่รักยำ
ตอนแรกนึกว่าถูกลุมทำร้ายไข่รักยำไม่เอานะอย่ามาลุมซ้อมเซิร์มไม่เอานะคะกลัวค่ะ
ค่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวห่อทำเองตั้งแต่แป้งเลยค่ะ
จริงหรือเปล่าเมาแน่นมาก
ต้องดูไส้ว่าไส้แบบไส้แน่นมากจริงๆ
นี่ ไส้ แน่นมากแน่นเหมือนพวกเราเลยเนื้อแน่นมาก
นั่นปังนั่นปังเลยนะคะ
แน่นปึงแน่นปังตอนนี้ถ้าเราเอาไมค์เข้าใกล้คุณติ๊กเนี่ยจะมีเสียงเอือกเอือกเอือกเพราะว่า
มองพี่แหน่ทาน
พี่ ชิมอร่อยแต่เขาพูดแล้วเขาก็ ตลอดเวลา จริงๆเพราะว่าพี่แอบเห็นแล้วล่ะท้องของเราจอจอ
ค่ะ พี่ไหนอย่าเพิ่งรีบอิ่มนะคะยังมีอีกนะคะ
อาหารเซ็ตเหรอเอาออก
เป็นเมนูข้าวซึ่งร้านเราจะมีทั้งเมนูข้าวแบบก๋วยเตี๋ยวอาหารทานเล่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าเซตเหนือใต้
โอ้เหนือมันจบพบรักใต้
ใช่ ใช่ดูสิคะเหนือใต้ยังไงอันนี้คือแกงฮังเล
คังเรเหนือมาเลย
ใช่ อันนี้คือแกงเหลืองค่ะ
คู่กับ ถ้าอันนี้พี่แหนจะตั้งนะคะพี่แหนจะตั้งชื่อว่ารักไม่มีพรมแดน
อ๋อรักโอ้โห
เหนือใต้มาเจอกันไม่มีพรมแดนไม่ต้องมานะคะ
วิตายแล้วเดี๋ยวต้องขอยืมชื่อนี้ไปใช้ในเมนูได้ไหมคะ
ค่ะ รักไม่มีพรมแดน อยู่เหนืออยู่ใต้ก็มารักกันได้นะคะ
อ๋อ
อยากซื้อกลับบ้านจังเลยอ่ะอร่อยจริง
อันนี้เป็นแกงเหลืองพริกแกงนี้
ทั้งหมดนี่เท่าไหร่อ่ะเต็มเนี่ย
เอางี้นะเซตนี้ราคา
เท่าไหร่
100 กว่าบาท
100 บาทเอง อร่อยมากเลยทุกอย่างเลยมันมีอีกไหมเนี่ย
ค่ะ มีอีกค่ะ
มีเหรอ
มีอีกค่ะ
เมนูเยอะแยะนี่เลยเหรอ
เมนูจริงๆแล้วก็ไม่เยอะมากนะคะพี่แหนยังเหลือเนื้อที่ของกระเพาะเอาไว้ให้อีกอาหารอีกไหมคะ
เหรอ อ่ะมีมายกมายกมาเร็วๆเร็วอ่ะมา
ได้เลยค่ะ แต่อันนี้จะเป็นบะหมี่ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งซึ่งติ๊กอยากจะให้ลองตัวซี่โครงมากเพราะว่าซี่โครงนี้ต้องบอกว่า
ลองดู ต้องลองเพราะว่าไม่เชื่อหรอก
ตุ๋นข้ามวันนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วซี่โครงหมูตุ๋นอบน้ำผึ้งเนี่ยทานกับข้าวได้ด้วย เป็นไงคะ
นุ่มมาก
แล้วก็ตัวหมูแบบ
นุ่มมากมันนุ่มแบบธรรมชาติไม่ใช่นุ่มแบบถูกซ้อมใช่
อันนั้นน่วมปะคะที่ถูกสอนน่วม
นั่นน่วมนั่นน่วมนั่นไม่ใช่นุ่มนั่นน่วม
อันนี้คือเป็นบะหมี่ฮังเลค่ะ
ฮังเลใช่ไหมคะ
ก็คือว่าจะมีฮังเลใช่
เมื่อกี้เราชอบนะอุ้ยมันมีนี่ด้วยแคบหมู
ใช่แค่หมูด้วย
ชอบมาก
ซึ่งเป็นการผสมผสานที่แปลกๆแต่พอทานแล้วมันลงตัวมากเลยค่ะมันมีฮังเลมีแคบหมูมีกุนเชียงมีไข่ยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบทานแบบเหมือนกับให้จุยซี่หน่อยตีไข่ให้แตกค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ คือแบบน้ำของไข่แดงเนี่ยมันก็จะไปเคลือบเส้นมันก็จะรสชาติโหกลมกล่อมมากเลยอ่ะ
ตอนแรกพี่เห็นติ๊กสวยสวยพี่นึกว่าติ๊กไปฉีดมาไม่ต้องมาทานร้านเตี๋ยวตาโตปากเจอสวยนะคะปากพองเลย
อ๋อ ปักเจอแดงออกไปเลยใช่ไหมคะ
งานลิปสติกก็ไม่ต้องทากับปากเจอกำลังงามเลย
เอ อใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้ขอบอกว่าสมกับที่มาร้านนี้เตี๋ยวตาโตกด
กดดัน
ดัน
นอกจากหน้าตาที่สะสวยราวกับนางสาวไทย คุณติ๊กวิลาสินีก็ทำให้เราได้เห็นว่าเธอไม่ได้มีดีแค่ความสวยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เธอควบตำแหน่งนั่งแท่นบริหารร้านก๋วยเตี๋ยวตาโต ตาโตเหมือนดวงตาสวยของเธอนั่นเลยล่ะค่ะ แหมทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็ยังมีเสน่ห์ปลายจวักหนุ่มๆทั้งหลายเชิญมาแวะขายขนมจีบได้ที่ร้านเตี๋ยวตาโตของเธอเลยนะคะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ